ตาลูนี่ลาวซักผ้าตากไว้ให้ มันแห้งแล้วยายบลก็เลยสิเก็บขึ้นไปพับไว้พี่น้อง พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานผู้เดียว มื้อนี้ยายบลบ่ได้ไปนำ แนวใดที่ซอยลาวเฮ็ดได้ ยายบลก็ซอยเฮ็ดพี่น้อง เก็บผ้าแล้วยายบลก็ไปหดต้นไม้ หดผัก หาผักให้กระต่าย ก็อยู่ตามประสางอกๆแงกๆล่ะพี่น้อง ซอยกันได้ก็ซอยกันไปเนาะ นีโน่ อันนี้มา นี่เอาเร็ว พี่น้องเอ้ย เอ้า เกายอกยอก นีโน่ น่าฮักเด้ เป็นสัตว์เลี้ยง เอาเขามาเลี้ยงแล้ว เราก็ต้องหาอาหารให้เขากินเนาะพี่น้อง ฮักเขา อีโตนเขา พ่อใหญ่ลาวก็พอได้มีเพื่อนคุย นีโน่แน่ มิมี่ กุชชี่แน่ แมวสองโต กระต่ายสอง กระต่ายโตหนึ่งพี่น้อง เวลาลาวบ่อยู่ลาวก็เอาไปฝากคลินิกสัตว์ หรือสถานที่รับเลี้ยงสัตว์พี่น้อง บ่แม่นคลินิกหรอก สถานที่รับเลี้ยงสัตว์ เวลาลาวไปเมืองไทย เบิ่งเขากิน น่ารักมาก จุ๊บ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  เพิ่นกิน ฟังเฮาเว้า บ่ย้านเด้ เห็นเฮามานี่แล่นใส่โลดเด้พี่น้อง ตะลิโตน ตะลิโตน